ค่ะสวัสดีหลังเลิกงานนะคะ วันนี้มาดู พามาดูดินข้างๆบ้านนะคะ ข้างๆบ้าน อันนี้ฝนจะตกอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ปลูกนะคะ มาขึ้นเอง เป็นต้นปีบเงินปีบทองนะคะ อันนี้ตัดออกแล้วก็แตกยอดมาอีก ก็เรียกว่าบ้านไหน แปลกนะคะ ที่หมู่บ้านอื่นก็ไม่มีขึ้นแต่มา เจ้านกก็ บิน ปลิวมาขึ้นที่บ้านเราหมดเลยนะคะ เยอะมากแล้วนะคะ รวยแน่ๆ อันนี้ขึ้นทุกชนิดเลยนะคะ ทั้งดอกทั้งต้น แสดงว่าดินที่เขาเราซื้อนี่ดีมากๆเลยนะคะ ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นทุกอย่างเลย ของที่โบราณที่ไม่เคยเห็นก็ขึ้นหมดเลยนะคะ นี่กลายเป็นป่า เล็กๆของเรานะคะมะขามก็ขึ้น ก็เสียดาย ไม่กล้าตัดออกเป็นคนที่ไม่ชอบตัดต้นไม้ มะม่วงก็มี ตะไคร้ของกินทุกอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะหญ้านี่เยอะมากเลยนะคะ หญ้านี้ เออ แล้วก็มีต้น สมัยโบราณที่เขาทำไม้กวาดนะคะ อันนี้เลยนะคะ นี่ก็ หน้าฝนนี่โตเร็วมากเลยนะคะ โตเร็วจริงๆ ลำไยก็เริ่มโตแล้วนะคะ ก็คือ มันขึ้นมาเองก็ ก็ไม่อยากตัดนะคะ ก็เลยไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ไว้ทุกชนิดเลย มะเขือก็มีลูกแล้วนะคะ รกรก รกๆแต่ไม่อยากตัดนะคะ เป็นความอุดมสมบูรณ์ของดิน อันนี้ผักบุ้งก็เก็บให้เพื่อน หมดแล้วนะคะ ผักบุ้ง ตรงนี้ก็ขึ้นอีกนะคะ ไม่ต้อง ผักกระถินนะคะ ชอบกินอยู่แล้วมันก็ขึ้นให้เราได้กินอีกนะคะ ยอดกำลังสวยเลย ดิน นิดนึง แต่ขึ้นทุกอย่างเลยนะคะ ขึ้นจนอัดแน่นไปหมด อันนี้ก็มีทุกอย่าง มีมะกรูดก็มาขึ้นให้นะคะ อันนี้ตาก็มาปลูก ข่า มีทุกชนิดเลยนะคะ มีข่า มี ต้นอะไร อันนี้สูงแล้วนะคะ ต้นน้อยหน่า ก็ชอบกินน้อยหน่า โยนเม็ดๆไปมันก็ขึ้นนะคะ มะยมนี่ก็ว่าจะตัดออกก็เสียดาย ไว้ก่อนเนาะ อันนี้เมฆครึ้มมาแล้วอีกแล้วนะคะ เมฆครึ้มมาแล้ว แสดงว่าปีนี้ไม่แล้งแน่นอน พยากรณ์ว่า พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ดี เศรษฐกิจต้องดีหลังโควิดนี้ ฟ้าหลังฝนย่อมมีเสมอนะคะ อันนี้มีทุกอย่างเลย อัดแน่นกันไปก่อนนะจ๊ะ เจ้าต้นไม้ อันนี้ฝรั่งก็เริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะ เริ่มออกดอกอีกแล้ว แก้วฝรั่งฉันจะได้กินอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ มันขึ้นมาก็ขึ้นมา แตกยอดแตกหน่อมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือ หลังเลิกงาน ขึ้นตามใจเลยนะคะ ตามใจฉัน มีทุกอย่าง แต่ว่าไม่ กะเพราก็ กะเพรานี่เป็นกะเพราพื้นบ้านที่กลิ่นหอมนะคะ ไม่ใช่กะเพราในตลาด พื้นบ้านดั้งเดิมที่กลิ่นมันหอมจริงๆนะคะ ท่านอยากได้พันธุ์ก็มาเอาได้นะคะ อันนี้อยู่เป็น สามสี่ ปีแล้วนะคะ ก็มีให้เรากินได้ตลอดเลย ดินดี ดินดีจากอะไรไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะคะ เพราะว่านี่จะอาหารที่เหลือก็จะมากลบดินที่กินเศษ ผลไม้เศษใบไม้นะคะ ดินก็จะดีนะคะ ดินดีปลูกอะไรก็ขึ้นหมด เจ้าของก็รักต้นไม้ก็เลยไม่ตัด ก็ปล่อยให้โตแข่งกันนี่แหละ อันไหนได้กินก่อนกัน ก็ จัดให้เลย เจอกันคลิปหน้านะคะกับคนรักต้นไม้ สวัสดีค่ะ Goodbye Goodbye.